ร้านอาหารญี่ปุ่นนี่อร่อยไหม
เดินไม่มองทางเลยตาบอดได้ไงวะ
ไปกันเถอะที่รัก เราอย่ามายุ่งกับไอ้พวกไร้สาระนี่เลย
นี่คุณจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเรื่องที่มันเดินมาผลักฉันเลยเหรอ
คุณจะให้ผมทำยังไง ต่อกรกับพวกนั้นเหรอ
นี่นายแฟนฉันเนี่ยเขาจะจัดการนายอ่ะ
เอาสิ เอาเลยทำเลยสิ
นี่นาย ฉันอ่ะไม่อยากสู้กับนายหรอกนะ แต่นายอ่ะเป็นฝ่ายผิด นายอ่ะเป็นคนเดินชนเธอก่อนอ่ะเพราะฉะนั้น นายต้องเป็นฝ่ายขอโทษเธอนะ
โอเค ก็ได้ ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับขอโทษจริงๆที่คุณดันมีแฟนกระจอกแบบเนี้ย ที่ขาดตาขาวตุ้ย
นาย นั่นมันหยาบคายมากเลยนะ
แล้วยังไงอ่ะคุณจะให้มันมองคุณว่าเป็นตัวตลกเป็นไอ้ขี้ขลาดตาขาวงั้นเหรอ
เลี่ยงได้เลี่ยงเถอะที่รัก ผมไม่อยากมีปัญหา แต่เดี๋ยวเราไปกินกาแฟกันต่อนะ
ฉันไม่ไปไหนกับคุณทั้งนั้นแหละฉันเนี่ยไม่อยากมีแฟนเป็นไอ้ขี้ขลาดตาขาวอ่ะเราเลิกกันเถอะ
ที่รัก ทางนั้นอ่ะไม่ใช่ทางกลับบ้านของพวกเรานะ
ฉันจะไปบาร์
ไปบาร์ แต่นี่มันจะค่ำแล้วนะ ที่นั่นอ่ะมันอันตรายด้วยผมเป็นห่วง
แล้วยังไงฉันเนี่ยอยากมีแฟนที่ปกป้องฉันได้ลาก่อนนะนัท
มาการิต้าแก้วหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะคุณผู้หญิง
เดี๋ยวแก้วนี้ ลงบิลผมได้เลยนะครับคุณแต้ม
ได้ค่ะ
คนสวยๆแบบคุณเนี่ย ไม่ต้องจ่ายเงินเองหรอกครับ
อะไรทำให้คุณคิดว่าฉันเนี่ยอยากให้คุณจ่ายให้เหรอคะ
ผมไม่สนหรอกนะครับ ผู้ชายจะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการเสมอ
นั่นมุกจีบสาวเหรอคะก็ดูพยายามดีนะ คุณคะฉันขอให้คุณเนี่ยเอาอมยิ้มใส่ลงไปในแก้วให้ฉันหน่อยนะคะ พอดีฉันชอบแบบเนี้ย
ได้ค่ะคุณผู้หญิง
ผู้ชายคนนั้น
มีอะไรหรือเปล่าครับ
คือว่าเขา
คุณมีปัญหาอะไรกับพวกเขาหรือเปล่าครับ
คือเขาเดินมาผลักฉันบนถนนนะคะแล้วก็ทำตัวหยาบคายใส่ฉัน
เฮ้ยมึงอ่ะมานี่ดิ
ว่าไงครับ
มานี่ดิ กูได้ข่าวมาว่ามึงไปแกล้งผู้หญิงคนนี้บนถนนมาเหรอ กูว่านะ กูต้องสั่งสอนมึงเรื่องมารยาทซะแล้วล่ะ
มันเป็นอุบัติเหตุนะครับ
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ มึงคุกเข่าลงเดี๋ยวนี้
มันเป็นเรื่องอุบัติเหตุจริงครับ
มึงคุกเข่าลงเดี๋ยวนี้
ผมขอโทษครับคุณผู้หญิง ผมสัญญาว่า มันจะไม่เกิดขึ้นอีกครับ
ช่างมันเถอะ ฉันไม่โกรธนายแล้วล่ะ
ทีนี้เนี่ยก็ออกไปได้แล้ว
ครับครับ
ฉันว่าคุณทำกับเขาเกินไปนะ
คนสวยครับ คนอย่างมันเนี่ยต้องใช้กำลังถึงจะเข้าใจครับ อีกอย่าง มันก็เป็นคนทำงานให้กับผมแต่ก็ ช่างมันเลยครับผมว่า เราไปหาที่อื่นคุยกันไหมครับ
ฉันว่าฉันจะกลับแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวสิครับ คุณจะรีบกลับไปไหนครับ คุณเพิ่งสั่งค็อกเทลใส่อมยิ้มไปไม่ใช่เหรอครับ อ๋อ คุณคงลืมที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ว่าผู้ชายจะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการเสมอ มาครับ คุณรู้ไหมครับ ว่าตอนที่ปลาวาฬมันจะตายเนี่ย มันร้องขอความช่วยเหลือยังไง แล้วคุณล่ะ ถ้าเกิดเหตุอันตรายขึ้นกับคุณจริงๆเนี่ย คุณจะขอร้องความช่วยเหลือจากใคร
ขอเบียร์หนึ่งแก้วครับ
ได้ค่ะ นั่นแฟนฉันเองค่ะ ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าแฟนเก่าถึงจะถูก
ผมรู้ครับ ลูกน้องของผมเนี่ยได้บอกมาหมดแล้ว ว่าเขาไม่คิดจะสู้เพื่อคุณเลย งั้นเอาแบบนี้ไหมครับ
คุณจะทำอะไรอ่ะ
ก็จะทำให้เขารู้สักหน่อย ว่าที่นี่ใครใหญ่
นี่หยุดนะ
หวัดดีวัยรุ่น ออกไปคุยกันข้างนอกหน่อยดีกว่าไหม
ไปเถอะ ฉันไม่อยากจะหักขานาย
มึงหักขาเหรอ ออกกำลังกายมันดีจริงๆเว้ย
ปล่อยฉันมาเถอะนะ ใครก็ได้แจ้งตำรวจให้ผมนี่
นี่หยุดสิ บอกให้เขาปล่อยนะเดี๋ยวนี้นะ
ผมจะบอกอะไรให้คุณฟังนะ โลกนี้ ใครที่แข็งแกร่งที่สุดจะเป็นคนที่อยู่รอด และเขา จะได้รับบทเรียนในครั้งนี้ ผมว่า เราไปต่อที่ห้องผมดีกว่า
ฉันจะกลับบ้านแล้วอะ
ผมก็ว่างั้นแหละครับ
ขอบคุณมากนะคะที่เดินมาส่ง แต่ว่าหลังจากนี้ฉันกลับเองก็ได้ค่ะ
เออ ผมว่า เดี๋ยวเราไปดื่มกาแฟที่บ้านคุณสักหน่อยไหมครับไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันว่าอย่าเลยดีกว่านะคะ
นี่คุณคุยไม่รู้เรื่องเลยไงอยากตายมากเหรอ อ๋อ เดี๋ยวด้วย ถ้าเธออยากได้ผู้ชายแบบนั้นเนี่ย มันมีราคาที่เธอต้องยอมจ่ายไง
ก็ผู้หญิงบอกว่าไม่ไง
นี่แกมาได้ไงวะ
ก็ไปถามลูกน้องแกสิ แต่แกคงไม่อยากฟังคำตอบจากพวกมันหรอก
จะเอางั้นเหรอ ได้ นี่แกคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นบรูซลีเนี่ยฮะ
ก็อาจใช่อะนะ นี่เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของแก ที่แกจะได้ออกจากที่นี่แบบครบ32
ใช่ งั้นแกลองชิมนี่หน่อยไหม
คุณ ผมขอยืมสิ่งนี้หน่อยนะ ขอบคุณนะที่ให้ยืม แกรู้ไหม ตอนที่ปลาวาฬมันจะตายอ่ะมันส่งเสียงขอความช่วยเหลือยังไงแล้วแกจะส่งเสียงแบบไหนฮะ
ขอโทษครับ
ไปซะ คุณปลอดภัยดีใช่ไหม
คุณก็ต่อสู้เป็นนี่ แต่ทำไมเมื่อเช้าถึงปล่อยให้คนพวกนั้นดูถูกคุณล่ะ
ก็ความแข็งแกร่งของคนเรา มีไว้เพื่อปกป้องคนที่เรารักจากอันตรายไง ไม่ได้มีไว้เพื่อรังแกคนอ่อนแอนี่นา
ยังไงฉันก็ต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ฉันโง่เองอะ ฉันรู้ว่าคุณจะไม่ให้อภัยฉันแน่นอน แต่ฉันก็ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้นะคะ
เราไปหาอะไรดื่มกันดีไหม
เราจะกินอะไรกันดีอะ
นี่ไง เครื่องดื่มที่มีอมยิ้มแบบที่คุณชอบ